เป็นแฮมชีสนะคะ นุ่มมากๆค่ะทำไม่ยากนะคะเปิ้ลสาดลายแบบคล้ายๆตะกร้อนะคะ และนี่ความฟูเนื้อด้านใน วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
เปิ้ลใส่น้ำนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์กระจายตัวค่ะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ น้ำมันพืชค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ ค่อยๆคนจนหมดผงแป้งนะคะ แล้วนวดให้ขึ้นฟิล์มนะคะ ไม่ฟิล์มไม่เป็นไร อย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนดีนะคะ นวดมือได้นะคะ นวดเครื่องได้นะคะ ยกเว้นเครื่องตีมือถือนะคะ อันนั้นไม่เหมาะกับนวดขนมปังนะคะ เครื่องจะพังไวนะคะ คนจากตรงกลางนะคะ เมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราก็เริ่มนวดได้เลยนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ค่อยติดมือมากนะคะ อย่าเพิ่งเติมแป้งนะคะ นวดไปก่อนให้กลูเตนขึ้นสักพักหนึ่งนะคะ แป้งเขาจะหายแฉะนะคะ มันนวดจนเขารวมก้อนกันแบบนี้ดีแล้วนะคะ นี่จะเห็นว่าแป้งก็หลุดออกจากโถดีนะคะนะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ นะป้านวด แค่พอเนียน ทาน้ำมันนะคะเล็กน้อยที่มือประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะนะ ทาน้ำมันนะคะ จากนั้นหยิบโดขึ้นมาค่ะ รวบ คลึงให้เป็นก้อนเปิ้ลไม่ได้เช็คฟิล์มนะคะเปิ้ลดูว่าเขาเนียน ดีใช้ได้นะคะนะจากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ พักแป้งค่ะ แป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยดีแล้วนะคะ แป้งขึ้นดีแล้ว เดี๋ยวเราเอาออกมาไล่ลมแล้วแบ่งก้อนกันนะคะ จกไล่ลมเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาชั่ง แป้งนะคะ ก้อนละประมาณ48 กรัมนะคะ10 ก้อน ใครจะ ไม่ชั่งก็ได้นะคะแต่ถ้าชั่งเนี่ย เขาก็จะก้อนเท่าๆกันนะคะเวลาแป้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราจะดูง่ายกว่านะคะเขาจะขึ้นเท่าๆกันเราจะไม่งงตัดหมดแล้วนะคะจากนั้นนะคะไล่ลมค่ะคลึงกลมค่ะ มันคลึงกลมครบหมดแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะคลุมผ้านะคะพักให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 15-20 นาทีนะคะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารีดขึ้นรูปกัน กลับด้านค่ะ รีดให้กว้างนิดนึงไซส์ ให้เท่ากับแผ่น ตัดแป้งนะคะจากนั้นตัดตรงกลางค่ะ หนึ่งเส้นแล้วก็ตัด อีกทีหนึ่งให้เป็น4เส้นแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะ วางแฮมค่ะ วางชีส เอาเส้นที่1ค่ะไขว้มา ตรงกลางกลางท่อนมาล่างนะคะ ไขว้ไปริมสุดเส้นที่3เส้นที่2ไขว้มา บนสุด แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่4ไขว้มาแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะเก็บตะเข็บนะคะ ดึงให้ยาวขึ้นนะคะแล้วเอาไปไว้ด้านหลัง นะคะแบบนี้นะแล้วก็พลิกค่ะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยหยิบดึงแป้งให้เขาติดกัน นะคะเป็นการเก็บตะเข็บ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เอาไปวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะพักแป้งค่ะ เปิ้ลพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะตอนนี้ขนมปังพร้อมอบแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะก่อนอบจะทาหน้าด้วยไข่1ฟองนะคะผสมกับนมนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะคนให้เข้ากันค่ะแล้วทาบางๆด้านบนนะคะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะนี่สีสวยมากนี่สวยสวยนะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะทา เนยละลายนะคะที่ด้านบนทาตอนร้อนๆเลยค่ะเขาจะได้เงาเงาสวยๆนะคะทาเนยละลายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักให้อุ่นนิดๆแล้วเราค่อยมาดูเนื้อด้านในกันนะคะ นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ